สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FernZii Channel นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ค่ะ ก็หายไปนานเลย หายไปพร้อมกับโควิด ที่หายไปเพราะว่าไปคิดสูตรหวยมาใหม่เพื่อให้มันเข้า แล้วตอนนี้มันก็คือเข้าทุกงวดเลยค่ะ ก็จะประเดิมงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ทำได้ เก้า คู่นะคะ งวดนี้ก็คืองวดของวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทำเลขออกมาได้ เก้า คู่ ถ้าแนะนำก็คือต้องซื้อเลขสองตัวนะคะ ซื้อทั้งบนแล้วก็ล่าง แล้วก็กลับหน้ากลับหลังด้วย แต่ต้องซื้อทั้งหมด เก้า คู่นี้เลยนะคะ มันจะเข้าแน่นอน บางงวดมันเข้าทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างเลยนะคะ เลขที่มีก็มี สี่หนึ่ง สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หกห้า หกเก้า แล้วก็ ห้าเก้า ค่ะ ฝากไว้ให้สำหรับคนที่ชอบเล่นหวยนะคะ คิดว่าน่าจะช่วยได้ เป็นตัวเลือกที่จะช่วยได้ดีเลยทีเดียว เพราะว่าเราลองผิดลองถูกมาหมดแล้ว เข้าแน่นอน ถ้าอยากลองลุ้นดูก็ซื้อแบบว่าน้อยๆก่อน ลุ้นดูสักห้างวดว่ามันเข้าทุกงวด งวดที่หกก็ลองเล่นหนักๆดูได้นะคะ ค่ะ มาเร็วไปเร็วนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ